Party and cavalry this morning, I guess he was safe and sound.
ครับก็มา เจอผมครับ Made Man part ที่สิบเจ็ด ตอนนี้ กำลังชิ่ง
That was just before he turned up.
วิ่งมาแล้วครับ เฮ้ย part นี้มันต่อจากอะไรวะ
Maybe I was wrong.
ต่อจากหลุมสุสานนี่ว่ะ part ที่สิบหกเนี่ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง ระวังข้างหลัง ไอ้ไอ้ห่าเอ้ยแม่ง กูหนีต่อ โอ้โห แม่ง อะไรวะ เฮ้ย มัน มันบุกมาเพียบเลย เฮ้ย มึงอยู่ด้านนอกเลยเหรอ อ่า แม่งเอ้ย กูขอโทษนะเว้ย เออ เพื่อให้กูรอด มึงยอมตายเพื่อกู
At first, I didn't know for sure that Eggs was there that morning, but this thing had his stench all over it.
กูซึ้งมึงว่ะ มีใครไหมวะ เฮ้ย มีมีมี
You know, it's funny, I've been thinking about Johnny just before the first attack.
เอ้ยเอ้ย มีสองคน มีสองคน
How he'd reacted if he knew I got to the goal first.
นี่ หมดยัง หมดยัง เฮ้ย มีอีก มีอีก เล็งหัว อ๋อ เรียบร้อย เล็งหัว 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 เจ๋งว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีอีก มีอีก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวยิงรถระเบิดป่าเฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนั้นเหรอ ตายไม่กลัวนะ กูกลัวไม่ตายอะ เฮ้ย กระสุนหมด บันไลแหละ เอ้ย ไม่มีกระสุน เฮ้ย ไม่มีกระสุน เจอแล้วกระสุน เฮ้ย กระสุนนี่ มึงล่อมา มึงล่อมา โอเค เก็บปืนก่อนเถอะ เก็บปืนเถอะ เอ้ย ได้พยาบาลเลือดเต็มเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย เก็บกระสุนปืน กระสุนปืน นี่ โอเค ลุยต่อ ฮ่า แหลม นี่
You know, as a kid, the thing that made Johnny different was his temper.
ต้องถือปืน คู่
You know, when he got angry, he'd just do crazy things.
จ้าเอ
He, he was more reckless back then. He never shied away from a fight, regardless of the odds.
ตา เอตาเอ ตาเอ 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 เจ๋งไหมสำหรับเกม Made Man part ที่สิบเจ็ดนะ เมื่อกี้ได้บอกไปยังวะ ลืมครับลืม อ่าฮ่า แอคช็อต มีอีกไหมมีอีกไหม เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่ง ล่อเหรอ ตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยใครยิงกู มึงเยอะเหรอมึงเยอะเหรอ มึงไม่ตายอีกเลยตรงเนี้ย มึงล่อหัวมาเร็ว ล่อมา เชี่ยเอ้ยมึงยิงกูจริงไอ้ตัวนี้ นี่ มีอีกเหรอ ตรงนี้ ล่อมา ล่อมาล่อมา ล่อมา ไม่ มันไม่ล่อป่ะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด นี่ เฮ้ย หาย เก็บพยาบาลก่อน กระสุนปืนด้วย โอเค โอเฮโอเฮ เก็บหมด เอ้ย แม่งเปลืองกระสุนไก่ตัวนี้เยอะ
Anyway, for some reason I can't remember now, Johnny told me he got into a fight with a neighborhood gang.
ไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ไม่มีของให้เก็บเลย
After the fight, some fucker cracked him over the head with a metal pipe, over in the hospital for weeks.
โห เวียนหลุมสุสานเนี่ย เปิดประตูเหรอเปิดไม่ได้วะ อ๋อไปทางนี้ ยิงไม่มีใครมึงจะยิงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้า มีใครอีกไหม เฮ้ยมึงมึงโผล่หน้ามาตักแก่ ชะเอ โอ้โห ผมเปล่านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิง ใครยิง แม่งบังอาจยิงกู ตรงนี้มี โอ้โห นี่ นี่ มีอีกไหม มีอีกเหรอ รู้ใช่มั้งว่าไผ่เป็นไผ่ครับเก็บเลือดก่อนเต็ม โอเคทีนี้ไปเก็บกระสุนเถอะ เฮ้ยมีอีกไม่ตายเหรอ โอ้โห นี่ นี่ อ๋อ เฮ้ยยิงมาจากไหนอีกวะ กูขอเก็บกระสุนแป๊บดี นั่นแหละ เกะกะ ว่ะ
Anybody who'd seen Johnny fight said his brains must have been scrambled to try and take on a whole street gang.
มีอีกไหมไม่มี แล้ว
After he was released from the hospital, everybody started calling him Johnny Scrambled Eggs Biondo.
ทำไมไม่มีวะ กลัวที่ไหน ผมไม่เคยกลัวไผ่นะเฮ้ยเฮ้ย
You know what? I think after that fight, something in Johnny changed.
นี่ยิงให้ระเบิดซะก่อน
That recklessness was gone.
นี่
He'd become scared and never got over it.
แล้วก็ซุ่มไปตรงนี้
Yeah, sure, everybody was real wary of him from then on, but
เฮ้ยใครยิงโดนกูเมื่อกี้
I mean, everybody was scared of Johnny, but to tell you the truth, the fight had just gone out of him.
โอเค กูเห็นนะ มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น ไม่ออกมาเลย ไม่ออกไม่ต้องออก โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เหรอ ล่อหัวมา เรียบร้อยเว้ย เฮ้ยมันเดินมาตรงนั้นแหละ ตรงนั้นสองโอเค เก็บไปก่อนโอ้ไม่ตายว่ะ เฮ้ยไม่ตายว่ะ ตายแล้ว ตาย ตรงนั้นด้วย โอเคหมดหมดไหม หมดไม่หมด หมดไม่หมดไม่รู้เก็บกระสุนก่อน เฮ้ยใครยิงกูใครยิงกูใครยิงเมื่อกี้ใครยิงใครยิงยิงมาจากไหน ฮ่าโอเค เก็บปืนก่อนโอ้โหใครส่องมา ยิง โอ้โห
When the guy staggered out of the bell tower, I immediately recognized him from way back in
โอ้โห มึงไม่ตายมึง อุตส่าห์ เดินมาล่ำลากูถึงกับ
Carolina.
ถึงข้างล่างเลยเนี่ย
All those years ago.
โอ้โหสำหรับ Made Man part นี้ part ที่สิบเจ็ดนะครับนะ นี่ผมสังหารเรียบร้อยลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part ต่อไป part ที่สิบแปดนะครับนะ
And I saw.
ตอนนี้ผมก็ชิ่งหนีก่อนนะครับนะ
Well, I've been busy fucking killing half of New York's criminal fraternity.
โอ้เย หนีเถอะหนีหนี
Eggs have been sneaking around in the background looking for the gold.
หนีเถอะ โอเค
Finally found what he'd spent most of his worthless life looking
เฮ้ยมันเปิดประตูไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอาเชี่ยมึงมึงทิ้งกูเหรอ เฮ้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ได้